อืม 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 ล้อมหน้าล้อมหลัง ยินเสียงถ้วยดัง ล้อมหน้าล้อมหลัง อืม จะผัดมะเขือยาว วันนี้กินผัดกะเพราไปก่อน กินข้าวกันพี่น้อง อืม ข้าวหมักหมูกัน เอานั่งกินข้าว ผัดกะเพราปลากระป๋องพี่น้อง เนี่ย บางคนมาเฮ็ดไอ้ตะกี้เก็บตอนเก็บเวลาเนาะ ว่าผัดกะเพราปลากระป๋องมันบ่เละบ่พะนะ บ่เละดอกพี่น้อง เราบ่ได้เฮ็ดให้มันเละเนาะ อืม ก็เป็นชิ้นไผชิ้นมันพี่น้อง นะ อืม ยั่วๆ บักขามตึง อืม พี่น้องเขามานั่งทาน บอกให้ลูกลงมา หืม ลูกไปไหน เบิ่ง วันที่แรกออกมาสองตัว กระตุยตัวหนึ่ง บานวันนี้ออกมาสามตัว ไม่เห็นหนึ่งตัวเหลืออยู่สองตัว ตุยไปแล้วบ่จักคือ จะขาบนี้เฮ็ดหยัง เฮาละเอาผ้าหยังปูให้อย่างดี คาบหนีแหม โอ้ย ก็ย้านยุงกัด ย้านที่เฮาเอาลูกเพิ่น ให้ไผสิเอา เนาะ อืม หาก็ซื้อมาให้ เบิ่ง เงี้ยเงี้ยอยู่ใต้นี่ก็มีอันนี้ไอ้แมว แมวจรอยู่กลางทาง มาตัวนี้ตอนเอามาเลี้ยงตัวน้อย <laughs> แล้วตัวน้อยหนึ่งเอามาเดี๋ยวนี้ดื้อ อืม อืม เห็นอยู่กลางทาง ไอ้ตัวน้อยหนึ่ง เปียกฝนปอนอยู่ซั่น เลยมาเลี้ยง บัดนี้แมวจรนี่มาบัดนี้ โอ้ย ไป คลิปนี้แค่นี้พี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ่มีหยังหลาย